สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา2 ทุ่ม เราทีมสีน้ำเงินอยู่กันที่ตลาดชิคาด้าหรือว่าตลาดสวนสีนะคะ
ก็ตลาดสวนศรีนะครับ จะเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของวัยรุ่นชาวจังหวัดประจวบ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดชิคาด้ากัน ไปชมกันเลยครับ
ชิเคด้ามาร์เก็ต ตั้งอยู่บริเวณสวนศรี หน้าทางเข้าโรงแรมไฮเอ็นรีเจนซี่หัวหิน ตลาดนัดยามเย็นที่รวมเอาชิ้นงานศิลปะร่วมสมัยแขนงต่างๆ สิ่งประดิษฐ์ งานแฮนด์เมด ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า สิ่งของเครื่องใช้มือสอง สินค้า SME ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์นำมาแสดงและจำหน่ายในสไตล์เปิดสื่อ อีกทั้งเปิดตาและเปิดใจ ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปจากชมรมต่างๆ เช่น กลุ่มเล่านิทาน กลุ่มละคร กลุ่มเต้นรำ กลุ่มถ่ายภาพ กลุ่มนักแสดงเปิดหมวก ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสีสันและเสริมสร้างสุนทรียภาพ ท่ามกลางบรรยากาศ Tropical Garden อันร่มรื่นด้วยพันไม้งาม อายุร่วม100 ปี ภายใต้แนวความคิด เปิดสื่อเปิดใจเปิดไอเดีย หรือ Open Mind and Open Map บนพื้นที่สีเขียวอันร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์มากมายกว่า 10 ไร่นั่นเองครับ
ร้านนี้ดีกว่าเจม body paint
พอจะเพ้นใช่ไหม
ใช่พอจะ paint เลย นานปะคะกว่าจะ paint เสร็จหนึ่งลายอะ
คนเยอะอะเปลี่ยนร้านดีกว่า ร้อนเหนื่อยหิว ทีนี้ก็อาหารตามสั่งปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ยร้านนั้นน่าสนใจยัง มีกระต่ายด้วยโอ้ยร้านนี้สวยอะอันเนี้ย นะ
จ้ะ ก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าทำเป็นดอกทำเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบเป็นโบก็มี ถ้าข้างหน้าข้างหลังทำเป็นดอกกุหลาบก็ได้นะทำได้หลายอย่างเลย
แบบนี้ทำยากไหมพี่
ไม่ยากแค่ถักเฉยๆคือเย็บเย็บแล้วก็กลับผ้าแล้วก็ใส่ลวด
ขายดีไหมครับพี่
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเราใช้ของที่ดีกว่า ลวดที่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ลูกค้าส่วนมากนี่จะเป็น
มีตั้งแต่เด็กยันแก่เลย อย่างคนแก่ก็ชอบบอกว่าเอาไปทำงานบ้านเอาไปมัดผมได้ไม่ตก ถ้าวัยรุ่นเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยเป็นโบเป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นเด็กก็จะชอบทำเป็นหูกระต่าย ผู้ชายก็มีทำเป็นแบบผ้าพันคอก็มี
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
รบกวนพี่ช่วยฝากร้าน
อ๋อ <chuckles> ก็ถ้าชอบอะไรก็มาซื้อได้นะคะ อยู่ซิเคด้าค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับ มีดนตรีเดินชิวๆสนุกผู้คนน่ารัก
เอาละครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าตลาดนัดแห่งนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ทั้งการรวบรวมผลงานศิลปะ งานประดิษฐ์ งานแฮนด์เมด รวมไปถึงสินค้าต่างๆ ซึ่งนำมารวมไว้ที่นี่ที่เดียว ที่ชิเคด้ามาร์เก็ต หรือ ตลาดสวนศรีอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ น่าเสียดายวันนี้หมดเวลาซะแล้ว ตอนต่อไปเราจะพาไปที่ไหนนั้น ติดตามได้ในรายการ Apollo Go To วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ